NPU Care. งานวิจัยจะมีคุณค่าอย่างแท้จริง หากออกจากชั้นวางหนังสือ และเดินเข้าสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยในยุคใหม่ จึงเป็นทั้งผู้สร้างองค์ความรู้ และผู้ส่งต่อความรู้ให้ชุมชนต่อไปในอนาคต สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care รายการที่จะพาทุกท่านไปสำรวจบทบาทของมหาวิทยาลัยกับการดูแลสังคม ชุมชน และอนาคตของประเทศ และในตอนนี้ค่ะ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของมหาวิทยาลัยในฐานะกลไกการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจะไปเกี่ยวอะไรกับข้าวแต่นของชุมชน หรือเคยตั้งคำถามไหมคะว่า สูตรการหมักดินเพื่อปลูกผักของชาวบ้าน เกี่ยวข้องกับนักวิชาการตรงไหน แล้วผลงานวิจัยที่ดีจริงๆ ควรอยู่แค่ในวารสารวิชาการ หรือควรลงไปอยู่ในมือของคนในพื้นที่ด้วย ถ้าวันหนึ่งงานวิจัยสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนได้จริง เราจะนิยามบทบาทของมหาวิทยาลัยว่าอย่างไร วันนี้ค่ะ ทางรายการจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นมหาวิทยาลัยจำนวนมาก ปรับบทบาทจากผู้สอนในห้องเรียน ไปสู่การเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบทบาทนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำงาน และวิธีวัดความสำเร็จของสถาบันการศึกษา วันนี้เราจะพาไปสำรวจว่า บทบาทใหม่นี้มีความหมายอย่างไร และส่งผลอะไรต่อชุมชนจริงบ้างผ่าน 4 ประเด็นสำคัญค่ะ ประเด็นที่ 1 งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นไม่ใช่แค่ทฤษฎี เดิมทีนะคะ งานวิจัยในมหาวิทยาลัยมักอยู่บนชั้นหนังสือ หรืออยู่ในบทบาทวิชาการ แต่ตอนนี้ค่ะ หลายมหาวิทยาลัยได้ขยับบทบาทออกไปจากกรอบเดิม พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่า ความรู้ที่เรามีจะออกจากห้องเรียนไปช่วยคนในชุมชนได้อย่างไร โดยการเปลี่ยนวิธีคิดจากการเก็บองค์ความรู้ไว้ในห้อง สู่การนำองค์ความรู้ออกไปช่วยเหลือชุมชน ที่ต้องการเครื่องมือในการพัฒนาค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทหรือชุมชนท้องถิ่น ที่ยังเต็มไปด้วยโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่ขาดองค์ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางวิชาการมาช่วยเสริมศักยภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การพัฒนาสินค้า สูตรการแปรรูป การตลาดดิจิทัล การสร้างแบรนด์ที่สะท้อนตัวตนของท้องถิ่น หรือการสร้างเรื่องเล่าที่ดึงดูดใจ ทั้งหมดนี้ช่วยเติมเต็มช่องว่างที่ชุมชนท้องถิ่นอาจขาดไปค่ะ เช่นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การออกแบบหรือกลยุทธ์ธุรกิจ งานวิจัยจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่บนกระดาษค่ะ แต่มีชีวิตอยู่ในผลิตภัณฑ์ ในร้านค้า และในรายได้ของครัวเรือนค่ะ ประเด็นที่ 2 ความร่วมมือระหว่างนักวิจัย ชุมชน ท้องถิ่น ในหลายพื้นที่นะคะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยได้ลงพื้นที่ไปเรียนรู้ร่วมกับชุมชนจริงๆ สิ่งสำคัญที่เปลี่ยนไปคือ วิธีการทำงานวิจัยค่ะ จากเดิมที่นักวิชาการเข้าไปให้ความรู้แบบบนลงล่าง ตอนนี้กลายเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับชุมชนจริงๆ กระบวนการนี้ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนหลักค่ะ ขั้นตอนที่ 1 พูดคุย เข้าไปฟังเสียงชุมชนไม่ด่วนตัดสินค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเข้าใจ วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการจริงๆ ขั้นตอนที่ 3 การร่วมออกแบบ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมตั้งแต่คิดโจทย์ และขั้นตอนที่ 4 ทดลองและพัฒนาค่ะ การลงมือทำจริงไปพร้อมกัน และปรับปรุงจากข้อเสนอแนะ ตัวอย่างโครงการจริงๆนะคะ เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากข้าวพื้นเมือง ด้วยแนวคิดเพิ่มมูลค่าผ่านการแปรรูป หรือการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากเศษวัสดุในครัวเรือน ใช้ในเกษตรอินทรีย์ เป็นการลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพผลผลิตค่ะ งานวิจัยเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในบทความวิชาการนะคะ แต่อยู่ในแปลงผักของเกษตรกร อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยของสินค้าพื้นบ้าน และอยู่ในรายได้ที่เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนของครัวเรือนในชุมชนค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่มหาวิทยาลัยเข้าใจชุมชน และชุมชนเปิดใจรับองค์ความรู้ ทำให้เห็นชีวิต เห็นบริบท และสร้างโจทย์วิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการจริงๆค่ะ ประเด็นที่ 3 ผลลัพธ์ ชุมชนมีความเข้มแข็ง ผลิตภัณฑ์เติบโต คนมีรายได้เพิ่ม เมื่อองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยประสานเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นค่ะ แต่คือความภูมิใจของชุมชน การยืนอยู่ได้อย่างยั่งยืน และเกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้เช่น 1. สินค้ามีคุณภาพสูงขึ้น 2. มีบรรจุภัณฑ์ทันสมัย 3. เข้าถึงตลาดใหม่ๆ 4. เกิดเครือข่ายการผลิตและจำหน่าย และ 5. คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ และที่ลึกไปกว่านั้นนะคะ คือความภาคภูมิใจในตัวตนของชุมชนค่ะ ที่ได้เป็นเจ้าของความรู้ร่วมกัน เมื่อคนในพื้นที่สามารถผลิตสิ่งที่ดีจากทรัพยากรและภูมิปัญญาของตนเอง พวกเขาจะสามารถยืนหยัดอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องพึ่งพาภายนอกมากเท่าเดิมค่ะ และประเด็นที่ 4 ประเด็นสุดท้าย สะพานเชื่อมความรู้ผู้คนความเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อมหาวิทยาลัยทำหน้าที่เชื่อมโยงงานวิจัยกับชุมชนอย่างแท้จริงแล้วนะคะ สะพานคือการเชื่อมความรู้สู่ผู้คน และเชื่อมคนสู่การเปลี่ยนแปลง ความรู้ที่เคยอยู่แค่ในห้องเรียน วันนี้ค่ะ ได้เดินทางไปเป็นต้นทุนให้กับชาวบ้าน อยู่ในแปลงเกษตร อยู่บนฉลากสินค้า หรือในตลาดออนไลน์ มันกลายเป็นทุนชีวิตของคนในท้องถิ่นค่ะ เกษตรกร กลุ่มแม่บ้าน หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะคะ คือการพัฒนาแบบมีรากฐานค่ะ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการช่วยเหลือแบบสงเคราะห์ แต่เกิดจากการร่วมมืออย่างเท่าเทียมกัน และเกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของคำว่า มหาวิทยาลัยเพื่อสังคมและชุมชนค่ะ มหาวิทยาลัยในวันนี้ไม่ใช่แค่สถานที่เรียนรู้ แต่เป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นที่ค่ะ ที่สามารถยกระดับชุมชนได้จริง ด้วยองค์ความรู้ที่เข้าถึงง่าย ใช้ได้จริง และเติบโตไปพร้อมกับผู้คนในท้องถิ่น ผลงานวิจัยที่ดีจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่ตีพิมพ์ในวารสารค่ะ แต่คือสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตของชาวบ้าน เป็นแรงบันดาลใจของเยาวชน เป็นสะพานที่เชื่อมโลกของวิชาการกับโลกของชุมชน และสะท้อนให้เห็นว่า ความรู้สามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.ops.go.th กองขับเคลื่อนและพัฒนา อววน โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย Reinventing University ทางรายการหวังว่าเนื้อหาในตอนนี้ คุณผู้ฟังจะมองเห็นความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่างานวิจัย และรู้สึกถึงพลังของความร่วมมือเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของใครคนหนึ่งได้ มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่นะคะ ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้รับ แต่ในฐานะผู้ร่วมสร้างอนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ รายการ NPU Care ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ติดตามตอนต่อไป NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่ฟังแล้วคิดต่อ แนวคิดที่ดีๆ ที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดชีวิตการทำงานให้ก้าวไปอีกขั้นใน EP ถัดไปค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ
NPU Care.